สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนสวยๆพบพอกับบ่าวแก้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านบ่าวแก้วเองลงมาแต่สวรรค์เมื่อวานนี้ไปกับเจอำมาลาสามมื้อสามคืนพี่น้อง เมื่อยอีลากอีเรือเพื่อสิมาฮอด <coughs> ตื่นแต่เช้าๆมื้อนี้เพราะว่ามีแผนว่าสิลงอันเฮ็ดบุญหาอัน หาแม่เนาะหาแม่หาอ้ายผู้เพิ่นนั้น จากไปแล้วหั่นล่ะ เฮ็ดห่อสูตรสักอนิจจา ให้ทาสเพิ่นแล้วก็ เฮ็ดของกินลงวัดเนาะ ถวายปัจจุปัจจัยหั่นแหละเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้เพิ่นในเนื่องในวันอัน สงกรานต์วันปีใหม่ลาวเฮาเนาะวันปีใหม่ลาวปีใหม่ไทย มาเบิ่งว่าบ่แก้วเฮ็ดหยังแหน่ลงวัดเนาะเฮ็ดของอยู่ของกินเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ยบ่มีไผช่วย มื้อนี้ก็จะมีเมนูต้มไก่เนาะต้มสมไก่ ไก่อยู่ในเฮือนนี่แหละพอเพิ่นเลี้ยงไว้หลายหลายแต่สวดๆอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี้ซื้อปิ้งไก่มาเพิ่นก็หายจักซื้อมาหยังวะ อืมบ่ได้อยากไก่ว่ะไก่ในเฮือนนี่ก็สวดๆอยู่ คือบ่ขากินว่าคันอยากกะเอาว่ะซื้อมาฝากก็หายเท่าอันนี้ แล้วก็ เฮ็ดแจ่วเฮ็ดเพืองเนาะป่นเห็ดเพืองอันนี้ตำแล้วแล้วหักแล้วของใดนี่ ตำแจ่วเห็ดเพืองปิ้งแล้วก็ตำป่นนะพี่น้องใส่หอมใส่ หลายอย่างหั่นละสูตรบ่าวแก้วเอง สีแซ่บๆสีเข้มๆหน่อยนึง ต้มไก่จักหน่อยก่อนตอนนี้น้ำกำลังพด ตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงกว่าเก้าโมงสวยๆฮะนะ จักสิทันเพลหรือบ่ได้นี่พี่น้องน้ำก็ยังบ่ทันได้อาบตื่นแต่เช้าๆนี่ ตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พ่อแล้วก็มาเกี่ยมอันนี้ต่อเลย จักสิครบหรือสิขาดจักสิได้หยังแหน่ลงวัดมื้อนี้ติดตามเบิ่งนำกัน คือเห็นยาคูอัน เพิ่นประกาศอยู่ว่ามื้อนี้เพิ่นเอาพระลงให้สงพระเห็นเขาแห่ลง ส่งพระอยู่วัดอยู่พี่น้องพอดีเบิ่งนำกันเนาะประเพณีลาวเขาส่งพระกันมันเป็นแนวใด ต้มน้ำก่อนพี่น้องน้ำกำลังสิพด มาเบิ่งว่าพดแล้วบ่พี่น้องต้มไก่สูตรบ่าวแก้วได้นี่ พดแล้วพดแล้ว ก็สิไก่แน่ละ
ปิ้งไก่รักสามร้อย
ใจกระหอนละ ปิ้งไก่เซโนเอา
น้ำอร่อย
เอาเพิ่นมาลิ้นนำก็เลยแต่งข้าวให้เพิ่นกิน กินข้าวก็ปิ้งไก่เซโนปิ้งซีน
อยากยาก
กินเอากิน เพิ่นขึ้นมาหาอีพ่อก็เลยเพิ่นแวะลิ้นนำก็เลยว่าแต่งข้าวให้เพิ่นกิน ได้ไข่มดแดงเนี่ยพี่น้องใส่ต้มไก่นี่คือสิแซ่บเข้ากันเนาะ ว่าสิแย่เอาแม่มาในห้างข้างๆนี่ก็เลยโอ้ยอย่าละ มีไข่มดแดงเลย น้องสาวอันงานข้างๆเพิ่นแย่มาอันให้เมื่อวานนี่ ก็สิเอาลงเลยบัดนี้
เก่ามิจะมดาเอามาหำมา
เอาอย่างลงก่อนวะเอาไข่มดแดงลงก่อน ตามด้วย หอมบัวหัวพี่น้องใส่ให้มันหอม เพราะว่าหอมบัวใบเนี่ยอัน พ่อเพิ่นบ่ได้ปลูกปีนี้ก็เลย บ่มีมีแต่หัวมันเพิ่นปลูก เก็บหัวมันไว้บ่ค่อยหลายแล้วก็เลยว่าเอาแต่หัวมันนี่แหละใส่ มีใบมะเขียบ ใบขี้หูด ผักขะแยงแล้วก็ ใบมะขามอ่อน ทุกอย่าง ทุกอย่างก็คือเก็บ จากข้างๆเฮือนนี่แหละพี่น้องจาก สวนนั้น หลังบ้านเอง ปลูกเองพี่น้องอยู่บ้านบ่ได้ซื้อได้หาเขาได้ดอก ก็ถือว่าประหยัดใส่ใจอยู่ อยู่แบบพอเพียง ถ้าเบิ่งตอนสุกพี่น้อง จักหน่อยกระป๋องแล้วก็สินึ่งข้าวแล้วก็เกี่ยมโตลงวัด เปิดเบิ่งอีกรอบพี่น้อง ยันบ่ทันเพล คือสิสุกเลยเนาะ พดอ้อยๆแล้วนี่ ไข่มดแดงมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ตั้งเบิ่งก่อน ตับอันนี้ตับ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 ไก่ บ่แม่นตับหยัง ซิมมันก่อน อืมนัวคักนัวแน่ บ่อยากปรุงบวงพู้นแหละ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผดอ้อยๆอยู่เนี่ย บ่ได้กินนี่เป็นตาห้องตาไหผู้ใดนี่ พาเข้าก็แล้วแหละพี่น้องกำลังสิลงวัด นี่คือพาเข้า เฮ็ดลงวัดเนาะของกินก็เฮ็ดซ้ำเฮ็ดทันนี่แหละพี่น้องเฮ็ดผู้เดียว จะมีปิ้งไก่ต้มไก่ แจ่วเห็ดเพืองเนาะป่นเห็ดนั่นแหละ มีต้มไข่หมากไม้ก็มีแคนตาลูปมีมะกล้วยน้ำหวีหนึ่งหวีบักใหญ่ โดยถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง พ่อของข้าพเจ้าเองเนาะพี่น้อง เตรียมลงวัด เฮ็ดรอได้มานี่ นี่คือห่อสักอนิจจาเนาะพี่น้อง เตรียมสิสูตรให้อันคุณแม่เนาะครูอาจารย์ เกียมพร้อมและใกล้อันสิฮอดอันเวลาสันเพลแล้ว เพิ่นสวดสูตรให้แล้วก็ถือว่าแล้ว นางโฮมเนาะต่อสายไปเอาเนาะ ดูเฮาต้องไปอันใต้ทูบอยู่หันก่อนบ่ โอ้ เอาตั้งใส่กันเลยบ่ โอ้ มีแต่เฮาจะถวายปัจจัยเลยอยู่ในนี่อันเป็นเป็นปัจจัยให้เลยพระพุทธ ใส่น้ำกันนะสาวใส่ในนี่เลยนั้น อ่า อันนี้แม่นอาเด้อน้องพ่อสองคนนี่แม่นอา อันนั้นน่ะแม่นนั่น เมียหลาน เมียของเมียของหลานลูกของอาอันนั้นก็อาพี่น้องกันเบิดพี่น้อง เพิ่นมาร่วมบุญร่วม <laughs> ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเด้อ
สบายดี
<coughs> อ่า อันนั้นแม่บ่าวดาเนาะแม่ แม่เฒ่าหลาน แม่เฒ่าน้องมินนี่เออแม่ย่าน้องมินนี่ เออ แม่นพี่น้องกับบ่าวแก้วเบิดเด้อพี่น้องเด้อแต่ เป็นพี่น้องกันกับบ่าวดาบ่าวดาน่ะเป็นหลาน เออเพิ่นมาร่วมนำกัน
เรียนได้มันสิออก
เรียนเอาข้างในมันรู้มันสิโต
เรียน เรียนเขาป้อนเขาฮะ ไปบริป้อนลง
ไม่พอไปตั้งอยู่หน้าธาตุพ่อ อืม นักแล้วมันมันเครื่องหลายเอาเมื่อคืนนี่เฮาฮอดฮอดพอดีค่ำอ่าเฮามาแล้วเฮาซักเครื่องซักหยังแล้วก็บ่ได้ลงไป
ยันมืออื่นพูดสิ
เออลูกสาวอาเพิ่นก็ลงมาแต่เวียงจันทน์เนาะ ว่าละลูกสาวเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์น้องสาวของข้าพเจ้านั่นแหละพี่น้องพี่น้องกัน นี่คือธาตุดูของแม่บ่าวแก้วเนาะเพิ่นก็มีต้นกล้วยเป็นของตนเองแล้วก็มีต้นมะฮุ่งพร้อมได้ อืมอยู่งานเพิ่นก็ต้นกล้วยลายอยู่นี่เพิ่นก็ต้นกล้วยลาย
บ่แล้วคุณคนก็มาซักอยู่พี่
อันนี้เป็นประเพณีของลาวเฮาเนาะเฮ็ด สูตรเขาเอิ้นสูตรอนิจจาบ่ใน ในหอนั้นก็จะมีครบเป็นเครื่องใส่เครื่องซอยของอยู่ของกินอีหยังนี่แหละพี่น้องหลายอันหลายแนว ครบตามอันประเพณีกำหนดนั่นแหละ บ่แก้วให้ให้เอื้อยอยู่สวรรค์เพิ่นเป็นคนห่อให้เขาว่าบ่แก้วบ่มีเวลามีแต่ เอาเงินให้เพิ่นหลังจากมาแต่ ไปอัน พาอำลาไปหายาแล้วก็กลับมาแล้วก็แวะเอาเลยแล้วก็ลงมาเมื่อวานนี้แล้วก็ถือว่ามาเฮ็ดมื้อนี้เลยพร้อมกับถวายผ้าขาวให้อันยาคูเลยเพื่ออุทิศบุญกุศลให้ ให้แม่กับอ้ายเนาะว่าอ้ายบ่าวแก้วคนหนึ่งนะแม่น คนเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตได้ สี่ห้า ปีนี่แหละ ส่วนแม่แม่นเสียชีวิตได้สิบกว่าปีแล้ว ยาคูเงินกะ ยาคูองค์สององค์นี่ก็เป็นเป็นญาติของบ่าวแก้วเองเนาะพี่น้อง โอ้ย
วะอิโตติทังเปตนังโอภะกาปาติ อิสิตังปาติตังตุมังคิปะเมวะสเมตตุสัพเพโพเรนตุสังกาปาจันโตปะนังรุยะถามณิโชติโรโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติ กายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังอุตตาปัญจาลิโนจัตตารโอ
จากสูตรอิหยังแล้วแล้วก็ถวายพระเขาเลยพี่น้อง ถวายพระเขาแดนพระสงฆ์เนาะเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ก็มีญาติพี่น้องกันหลายคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ้ายลูกป้า พ่อแล้วก็สารวัตรเพิ่น โอ้ญาติพี่น้องทั้งพุ่น
มือชื่นเมื่อวานเลยลืมเลย คนดูแล้วก็ลงมาเฮ็ดกิน บ่มีคันบ่
เพิ่นสั่งเขาเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ้อมๆอันวัดบ้านนาห้อยปังใหญ่เนาะ บ่าวดากับแม่มินนี่ก็ยังบ่ทันได้มาแต่ปัวพี่น้อง
ไปปินไปปัว
ไข้ขึ้นอยู่บ่หรือแนวใด
ว่าไข้ขึ้นอยู่มาก่อนก็มาเฮ็ดครัวแถวนี่แล้วแถว บ่อนดุดน้องดุดแนง
อืม
เพิ่นอยากได้อัน หยังคันได้เงินคันได้ทอง ก็เฮ็ดมาให้ให้
โอ
แล้วก็เฮ็ดต้นให้อีก
้ โดยเฮ็ดให้ระเบิดแล้วเนาะ
ต้นมีเสื้อผ้ามีเบิดครบ เฮ็ดให้เบิดในน้องน่ะ
อืม อืมอืมอืม
เพิ่นว่าน้องน่ะมันสูงเพิ่นว่าคันสูงแล้วไปยากมายาก
เออมีแนวผิดในหนองบ่ เออ
ไปลำแล้วมันออก
โอ้ยเว้านางหัวลุก <laughs> ไปยากมายาก
เออขึ้นยาก
เนาะบางทีไปทบไปทับไปถมอันทางเพิ่นเนาะ
เออ
เออเฮาบ่เชื่อเฮาก็บ่ลบหลู่อืม
กระโจงอยู่ได้ค่อยไปโจงป้องทางใส่ท่อบักใหญ่ท่อ
อืมโอ้พี่น้อง
ซ้ำแท่งอัน นะ
อาจจะผิดที่ผิดทางหม้องเพิ่นเฮ็ด
ท่อซ้ำเฮาอ่างใส่อ่างงัวนะ
หนองสระพี่น้องเพราะหม้องนั้นแต่เก่ามีธาตุพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะแถวนั้นเนาะ
อืม
ธาตุธาตุปู่เด้นะหั่นน่ะเนาะ
ก็แม่นนั่นแหละ
ธาตุปู่ของพวกขาน้อยนี่แหละพี่น้องจะอยู่หม้องนั้น
แต่บ่แม่นเพิ่นดอก
เออ มันมีธาตุบรรพบุรุษนั่นแหละอยู่หั่นเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าถิ่นเจ้าทานแถวนั้นแหล้วเพิ่นว่าดุดน้องแล้วไปทับลูกเพิ่น
โอ้
แล้วก็เพิ่นก็ซื้อเพิ่นให้อามาแทนแล้วก็ซื้อเตามาแทนนะก่อน
อืมอืมอืม โดยโดยโดย
ซื้อเตามาแทนแล้วก็บาดนี้เพิ่นว่าอยากได้คันได้เงินคันได้ทองก็มาเฮ็ดให้ แล้วก็เฮ็ดต้นให้ไปเกิดไปทานบาดนี้บ่ให้มาวนมาไว้ลูกหลาน
อืม แม่นแม่นแม่น โอ
ซื้อใส่เบิดนั่นแหละ
้ อันนี้แม่นอัน
เป็นเสือเป็นผ้าแพร
ที่ว่าแม่มินนี่บ่สบายพี่น้องมีแนวต้องแนวซูนอันแนว ที่คนเฮาเชื่อหั้นแหละเนาะ
ควันอ่อนคันสิเว้าแล้วแหละยังกันโอนเพิ่น
อืมควันอ่อน
จักสิได้มาเฮ็ดนาหรือบ่แล้ว
เออเอาขอให้เซาไวๆหั่นแหละอืม
หายไวๆมันจังสิได้มาเฮ็ดนาเฮ็ดนา
โดยโดย ไปปัวนี่
บ้านยังเราโพสี
อ่ะ ยางยางโพธิ์ศรีบ่หรือบ้านโพธิ์ศรี
บ้านโพสี
กลางโพธิ์
ไม่ไม่บัวข้ามน่ะออกแล้ว ไปแล้วไปบ้าน บ้านโพสี
แถวเซโนบ่แถวเมืองอุทุมพรเนาะ
เอออยู่ข้างทางเชโนพี่แหละ
โอ้ยเมือง
ว่าโพสีทางนี้
เพิ่นไปปัวอยู่ทางเมืองอันอุทุมพรแถวเซโนพี่น้องบ้านโพธิ์ศรี โดยพี่น้อง
แม่ย่ากับสีเข่าและไปหา
เออ
ลงผลลงมาแล้วก็ให้หลานไปส่ง
โดย
หลานมาส่งในน้ำมงนี่เขา สีเข่าให้สีสอบ ก็ได้ข้าวสารทองสอบ
อืมเฮาก็ยังอีพ่อพาขึ้นข้าวขึ้นให้กินตลอด
เออ
<laughs> บ่ได้เฮ็ดนากินข้าวกินข้าวอยู่บ้าน
ก่อนนี่ก็ ไปอยู่บ้านโพสีบ่แม่นชามที่เทื่อแล้วบ่เอาไปส่งเขา
เออของเราก็ไปแต่ดนรู้สึกว่าดนแต่
อ่ะ เอออ้ายลงมาแล้วก็เอาเมื่ออ้ายลงมาแล้วก็เอาเมื่อ
แต่ปีกายผู้ใดเนาะอาเนาะ
อ่ะ
ไปแต่ปีกายผู้พี่น้องแม่มินนี่ไปปัวนะพี่น้อง
บ่ไปว่างเดือน เดือนสิบสอง
หันละกับปีกายนี่
อ่ะ
ปีนี้ <laughs> ปีนี้เดือนเดือนสาม
เออ มันเป็นปีใหม่แล้วเดี๋ยว
โดยแม่น
เดือนสิบสองค่ะป่านนี้แหล้วมาเฮือนละคืนนี่แหละ
โอ้ย โดย อืม
แล้วเขาแม่นบ่ได้อยู่เฮือนบ่ปานใดบ่แล้วงาน บ่ได้อยู่เฮือนท้องมื้อ แล้วงานแม่ คือเข่าคนเข่าคนนั่งขึ้นจะเล่าแล้วแล้วไปโลดเมื่อพูดโลดเลยค่ะ
อืม
ก็มาอยู่ดอกเพิ่นก็มา เพิ่นก็มา
ข่าวข่าวพี่น้องพี่น้อง ตามข่าวข่าวแม่มินนี่เพราะว่าเป็นอัน หลานไผ่บ่าวดาก็เป็นหลานของบ่าวแก้วเนาะเป็นลูกของอา น้องทางพ่อนั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวพาเบิ่งวัดก่อนพี่น้อง นี่คือซิมเนาะพี่น้องซิมของวัดบ้านนาห้อยปังใหญ่เป็นซิมเก่า แต่บ่าวน้อยอันแต่บ่าวแก้วอันยังน้อยนะรู้สึกว่า ซิมนี่ใหญ่ใหญ่บัดบัดใหญ่มาเดี๋ยวนี้พอคือจะว่าเป็นน้อยๆการเวลาผ่านไปเราไปเห็นหลายบ่อนหลายที่แล้วมันความเจริญทางอื่นเนาะเรามาเห็นบ้านเราก็คือจะเป็นอันเก่าๆน้อยๆ ทางบ้านเพิ่นก็มีแผนอยู่ที่สิก่อสร้างใหม่คือได้ยินในบ้านเพิ่นเว้าเพิ่นลมให้ฟังอยู่ ทางในจะมีพระองค์ใหญ่ๆพี่น้อง เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่คือหอแจกเนาะหอแจกวัดบรรณาหอยปังตัวนี้ เพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่แล้วดอกยังสียังหยังยังหลายแนวอยู่ เดี๋ยวนี้จะเป็นกุฏิ กุฏิพระเนาะ และพี่น้องหลังจากกันถวาย ผ้าขาว เฮ็ดสูตรซักเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็ ถ้าแต่ว่าเก็บผ้าขาวอันเก็บเมียนอันผ้าขาวเนาะหลังจากยาคูเพิ่นซันเสร็จแล้วก็บ่แก้วก็สิกลับบัดนี้เมื่อเฮือนนั่นแหละเมื่อเมียน เฮือนเมียนซานเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังหลายแนวพี่น้องเอ้ย ยังหลายอันอยู่ยังบ่ได้มีเวลาพักผ่อนอยู่ โดยพี่น้องฝากติดตามหน่อยเด้อขอเจ็บจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน มีโอกาสสิถ่ายให้เบิ่งหลายๆอย่างว่าสิไปหาเจอำมาลาอยู่แต่เพิ่นก็ยังคาไปงานเลี้ยงศิษย์เก่าที่บอก บ่าวแก้วก็เป็นศิษย์เก่าคือกันแต่ว่าไปบ่ได้ติดภารกิจ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ โดยพี่น้องขอจบส่ำนี้ก่อนสบายดี